วันนี้เราก็มาร่วมกันศึกษานะครับพระโอวาทของพระอนุตตรธรรมพระมารดานะครับ บทที่ 5 กันต่อนะครับ ก่อนอื่นต้องขอสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของฟ้าเบื้องบน บารมีธรรมของ พระธรรมจารย์ พระอาจารย์ พระจารินี บารมีธรรมของพระพุทธองค์ ตลอดจนผู้นำสายธรรมนะครับ ที่ได้ อุตส่าห์นะครับ ฝ่าฟันข้ามน้ำข้ามทะเลมาบุก เบิกเผยแพร่งานธรรม นะครับ ผ่าความเหนื่อยยากผ่าลมผ่าฝน ทั้ง คราบน้ำตาและก็ หยาดเหงื่อแรงงาน ความรักความเสียสละนะครับของท่านทั้งหลาย <coughs> บทข้อ 5 ก็เป็นการเตือนภัยพิบัติ นะครับ บทนำนะครับชะตาฟ้าดำเดินมาถึงปลายยุค เพศภัยทุกข์ลำบากทั่วหัวระแหง ก้าวก้าวภัยไขรอดพ้นความรุนแรง ทำนาวาแร่นช่วยชาวโลกโดยทั่วกัน ขอเตือน ลูก พุทธบุตรเดิมน้อมบำเพ็ญ รู้กำหนดเกณฑ์เจตนาฟ้าเป็นปราชญ์ได้ กับสุดท้ายเกิดคู่กันทำกับภัย เปลี่ยนหญิงชายทั้งฟ้าดินสิ้นยุคกาล อันที่จริงองค์มารดาเมตตาจิต แต่ใยลิขิตมหันตภัยลงกวาดร้าง เจ้าคิดดูไม่เคยมีแต่บรรพกาล ร่วมเมืองบ้านเหยาซุ่นหวีปกครองโดยธรรม ใจคนตรงใจฟ้าเรียบภัยมีหรือ ใจไม่ซื่อคิดชั่วร้ายภัยมหันต์ โรคโลกีบัดนี้ซามต่ำสุดประมาณ จารีตงามอริยธรรมคนหมางเมิน เรียนโลภโกงเล่ห์เหลี่ยมร้ายอุบายหลอก จริยกอบคุณธรรมสัมพันธ์พูดกันลำบาก ผู้ใหญ่ไร้ธรรมผู้น้อยไม่ซื่อปรับปรุงยาก พ่อลูกขัดไม่เหมาะสมนับวันต่ำลง ผัวไม่ซื่อ ผัวไม่สัตย์ซื่อเมียไม่ดูสม นะเมียไม่ดีสมคุณธรรมเสื่อม ต่างเอาเรื่องพี่น้องกันฟาดฟันอาฆาต คบเพื่อนฝูงไร้สัจจะไม่ถือคำสัตย์ อู่หลุนขาดปาเตอสิ้นไม่ยินดีกัน นะครับทุกวันนี้ก็เราก็จะเห็นนะว่า มีการผิดลูกผิดเมียกันนะครับก็มีการทำร้ายร่างกายอะไรกันมั่งนะครับมีความน้อยเนื้อต่ำใจเสียอกเสียใจ โดยเฉพาะศีลข้อ3นะครับ ก็ต้อง มีความซื่อสัตย์นะครับไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาอย่าได้มากๆหลายใจทำให้คนอื่นเขาเสียใจนะครับไม่ดี นักวิชาการพูดทฤษฎีแต่ไม่ทำ ฝ่ายกสิกรรมไม่ใฝ่ธรรมหวังแต่ผล พวกกรรมกรทำลวกหยาบขาดอดทน ขาช่อฉนเอาแต่ได้ไม่สัตย์จริง สาวกเต๋าเอาแต่กระพี้พิธีหลายหลาก สาวกปราชญ์อวดวิชาหารู้จริงไม่ สาวกสงฆ์ตกศีลห้ารัตนตรัย สาวกสงฆ์ตกศีลห้ารัตนตรัย แม่เศร้าใจอดไม่ไหวได้แต่ตรม หากบัดนี้ไม่มีภัยลงเก็บกวาด จะไม่เหลือปาดสักคนเห็นเป็นแก่นสาร จึงให้แปดน้ำลมไฟมารอนราน แปดไฟผานพร้อมทำลาย ภัยสงครามนะครับ ตอนนี้ก็ได้มีแล้วนะครับ สงครามไม่ว่าจะเป็นพม่า ที่รบกันนะครับ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นรัสเซียกับยูเครน หรือว่าจะเป็นภัยพิบัติน้ำท่วมนะครับ ที่ปากีสถานคนก็ตาย ไปเป็นพันๆ นะครับ ทุกวันนี้หรือว่าจะเป็น โรคระบาดโควิด คนก็ตายไปเป็นล้าน นะครับ ติดก็หลายสิบล้านนะครับ ต้องระวัง อันนี้พระองค์ท่านเตือนไม่หลายสิบปีนะครับ กำหนด 99 81 มหันตภัยกระต่ายทั่วโลก ส่งรากสดพยานมารห้ามาก่อเรื่อง หมื่นพันวิธีเก็บคนชั่วอยู่เนืองๆ ดินฟ้าเสื่อมครบกำหนดหมดสิ้นชะตาการ อีกเพราะเหตุคนก่อกรรมค่ำอาฆาต ถึงโอกาสงบบัญชี 60,000 ปีแล้ว หยกกับหินชั่วกับดีถึงทีแบ่งแนว แม่เห็นแล้วเลือดน้ำตาพราพังผู เห็นบรรยากาศชั่วดั่งควันหมอกพุ่งรอบจักรวาล ทุกสถานผ่านลมร้ายไม่สงบสุข สงครามโจรภัย 9 ใน 10 คนต้องทนทุกข์ โลกลามลุกขาดแคลนอดอยากน้ำหลากกันดาร บางที่นะครับ ไม่ว่าช่วงนี้ครับประเทศจีน นะหรือบางที่ก็มีภัยเกี่ยวกับภาวะแล้งนะครับ ภาวะแล้ง ภัยแล้ง ก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ พืชพันธุ์ธัญญา ทั่วโลกตายไม่เหลือสักต้น ทุกภัยและคนดังเช่นว่ายังไม่น่าตื่น หวาดสยองน้ำลมไฟ หวาดสยองน้ำไฟลมจมโลกกลืน เป็นวันคืนไร้ตะวันเดือนมืดสนิท7 7 49 วัน ประตูนรกปลดปล่อยผีทวงหนี้ชีวิต มืดสนิทหน้าสถานวิญญาณวูบวาบ ใช้หนี้เคยทำเวรกรรมเงินทองเคยจองพันผูก โลกจะถูกสูบด้วยลมมหันต์ถอนรากถอนโคน นี่พระองค์ท่านทรงเตือนแล้วนะครับ ต่อไปภัยพิบัติใหญ่จะมาพวกเราต้องเร่งสร้างบุญสร้างกุศลนะครับมันทำความดี ชำระหนี้ทั้งสามโลกเปลี่ยนแก่นกลาง แม้ร่างกายจะแก่งเป็นเช่นเหล็กไหล ไม่พ้นไฟประไลกันรอดไปได้กำหนดภัยแม่สั่งความแต่น้ำตาเป็นเลือดนองพระองค์ก็สั่ง บัญชาเนี่ยภัยพิบัติลงมาสู่โลกแต่พระองค์ก็ยัง ทรงห่วงพุทธบุตรอยู่นะครับไม่ใช่ว่าท่านจะใจร้ายนะครับแต่ว่าโลกทุกวันนี้มันยากที่จะเยียวยาเหลือเกิน นะครับจึงต้องบัญชาให้ภัยพิบัติลงมากวาดล้างนะ มิอดใจทำลายหยกหมกกับหินจึงตัดสินหย่อนสายทองร่องเรือกู้ หนทาง ทุกหนทาง หมื่นพันสายไม่ชุบชูชีวิตอยู่หนทางเดียวคือขอวิถีธรรม ชีวิตที่จะรอดอยู่ทางเดียวก็คือกราบขอรับวิถีธรรม ให้เราได้รับหนึ่งจุดชี้นะครับจากพระวิสุทธิอาจารย์นะครับ ได้รับการถอนชื่อจากบัญชียมโลกนะครับไว้นั่นด่านสันกวนต้าที่นะพ้น จากการ ควบคุมของพญายมทั้ง10 กลุ่มนะไว้นั่นด่านสันกวนต้าที่พ้นจาก การควบคุมของพญายม นึกถึงลูกทุกผกผันนานหนักหนา ส่งศาสตร์มานับไม่ถ้วนชวนลูกกลับ ด้วยเกรงภัยจะทำร้ายพุทธบุตรที่รัก สู้เหนื่อยยากส่งจดหมายให้รู้กัน เรียกลูกรักปราชญ์เมธีที่รู้คุณ เร่งสร้างบุญขึ้นฝั่งเถิดหนาอย่ามัวเตร ได้วิถีอนุตตรามาอย่ารังเร ราบยศทั้งเพจงตัดใจได้ด้วยปัญญานะครับ หลงโลกีไม่รู้ทีโลกสมมุติ มองทุกจุดในโลกนี้สิเศร้าไหม ต่อให้ลูกมีหมื่นพันแผนการใด พอเกิดภัยต้องไปตามกรรมด้วยความจำใจนะ ตาย7ส่วนอีก3ส่วนทุกมหัน กระดูกถมกันเลือดท่วมใหญ่เป็นสายน้ำ ลืมหลักอริยะโรกีจิตคิดใฝ่ต่ำก้าวก้าวจะนำมหันตภัยนรก หมกไหมเศษวิญญาณ อยากจะรอดภัยทุกเข็นเร่งสร้างบุญ พระจะหนุนให้ลูกสำราญตามบัญชาแม่ คนตื่นใจตามแม่กับนิพพานแท้ ไม่ตื่นแน่เจอภัยพิบัติขังในโลกัน พุทธบุตรทั้งหลายจงพร้อมใจมากราบส่ง ทุกพระองค์แม่จะนำเสด็จกลับ ถึงเพียงนี้ขอยุติเป็นช่วงพัก ต่อไปจักไว้โอวาทดักยกทอง รัตนดวงแก้ว แววใสประทานให้ลูกเก็บรักษา ประทานทางรู้แจ้งปัญญาพระแม่พาลูกรู้หนทางจริง นะครับสัทธะพระผู้สร้างอนุตตรธรรมมารดา นำขบวนพระอารักษ์เสด็จสู่บูรพาแดนพุทธบุตรทั้งหลายให้ยืนเรียงราย อยู่สองฝากฟังโอวาทแม่เขียนไข ครับ ก็กราบ ขอบคุณนะครับพระองค์พระมารดาที่ทรงพระเมตตาได้ ส่งสายทองลงมาและมาช่วย พุทธบุตรครับบทที่5นะครับพระองค์ท่านก็ได้เตือนนะครับเกี่ยวกับภัยพิบัติที่จะมากวาดล้างโรค นะครับกวาดล้างโรค นะครับ ขอ ย้อนกลับมานะครับที่บอกว่าที่บทที่5นะครับเริ่มต้นนะขอเตือนพุทธบุตรเดิมน้อมบำเพ็ญรู้กำหนดเกณฑ์เจตนาฟ้าเป็นปัดได้กับสุดท้ายเกิดคู่กันทำกับภัยเปลี่ยนหญิงชายทั้งฟ้าดินสิ้นยุคกาลยุคนี้มันก็ พระองค์ท่านก็บอกว่ามันเป็นยุคสุดท้ายปลายกับ จะเคลียร์แล้วนะครับเคลียร์งบบัญชีในรอบ 60,000 ปี ต้องเคลียร์แล้วครับอันที่จริงองค์มารดาเมตตาจิตแต่ใยฤขิตมหันตภัยลงกวาดล้างเจ้าคิดดูไม่เคยมีแต่บรรพกาลเรือ อารมณ์เมืองบ้านเหยาซุ่นบีปกครองโดยธรรม ใจคนตรงใจฟ้าเรียบภัยมีหรือใจไม่ซื่อคิดชั่วร้ายภัยมหันโรคโลกีบัดนิสามต่ำสุดประมาณจารีตงามอริยธรรมคนหมางเมิน นะครับ สมัยก่อนถ้าใจคนตรงเป็นคนที่มีจิตใจซื่อตรง คนมีจิตใจซื่อตรง ใจฟ้าเรียบภัยมีหรือใจไม่ซื่อคิดชั่วร้ายภัยมหัน ถ้าเรามีจิตใจที่ไม่ซื่อสัตย์ไม่จงรักภักดีไม่กตัญญู ก็จะมีภัย โลกโลกีบัดนิสามต่ำสุดประมาณนะพระบอกโลกโลกีตอนนี้ คุณธรรม สามัญนี่พูดกันลำบาก จิตใจของคนนั้นตกต่ำถึงขั้นเดรัจฉานนะครับอาจารย์จึงได้เมตตาเหยินซินเนเขอผ้า เหยินซินปุ้ยยั่ง จิตใจของมนุษย์น่ากลัวเหยินซินปุ้ยยั่งคือจิตใจของมนุษย์ไม่เหมือนเดิมแล้ว จารีตงามอริยธรรมคนหมางเมืองประเพณีที่บริงานแต่ก่อนนี่คนจะมีความกตัญญูมีซื่อสัตย์จงรักภักดีเป็นคนที่มีศีลมีธรรม แต่ทุกวันนี้คนก็หมางเมินจารีตประเพณีที่ดีงาม นะครับเห็นเรื่องวัตถุเห็นเรื่องเงินทอง ชื่อเสียงราบยศช่วงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ เป็นเรื่องที่สำคัญ ภัยพิบัติจึงลงมา เรียนกลโกงเล่ห์เหลี่ยมร้ายอุบายหลอกจริยกรอบคุณธรรมสัมพันธ์พูดกันลำบากลืมหมดเลยครับจริยกรอบ คุณธรรม ผู้ใหญ่ไร้ธรรมผู้น้อยไม่ซื่อปรับปรุงยาก พ่อลูกขัดไม่เหมาะสมกันนับวันต่ำลงเห็นไหมครับเราดูข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์จะรู้ได้ว่า พ่อก็ไม่มีคุณธรรมของความเป็นพ่อลูกไม่มีคุณธรรมของความเป็นลูกพ่อไม่เมตตาแล้วลูกก็ไม่กตัญญู ผัวเมียไม่ซื่อไม่ดีสมคุณธรรมเสื่อมผัวเมียก็ไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน นะครับต่างเอาเรื่องพี่น้องกันฟาดฟันอาฆาตบางครอบครัวก็แข่งแย่งชิงดีเรื่องทรัพย์สมบัติ เพื่อนฝูงไร้สัจจะไม่ถือคำสัตย์เห็นไหมครับเพื่อนฝูงก็ไม่มีสัจจะต่อเพื่อนนะครับ โอรุนขาดป๋าเต๋อสิ้นไม่ยินดีกันโอรุนก็คือคุณธรรมสัมพันธ์5ประการมีเมตตา ธรรมมโนธรรมจริยะสัจจะปัญญาพวกนี้ขาดปาเต๋อสิ้นไม่ยินดีกันปาเต๋อสิ้นก็คือคุณธรรมสามัญ คุณธรรม8ประการเช่นกตัญญูพี่น้องปองดองซื่อสัตย์สัจจะจริยธรรม มโนธรรมสุจริตหิริโอตตัปปะจะได้รู้ว่า คนทุกวันนี้คุณธรรมเก่าแก่อันดีงามนั้น ได้เลือนหายไปจากใจของเขาแล้วฉะนั้นบทที่5พระมารดาจึงเมตตาได้เตือนพวกเรา ให้ กลับสู่จริยธรรมโบราณอันดีงาม กลับไปหาพระองค์ท่านกตัญญู ต่อพระองค์เคารพต่อพระองค์ นำโอวาทของพระองค์มาศึกษาเรียนรู้วิเคราะห์ปฏิบัติแล้วก็บำเพ็ญเพื่อที่กลับไปหาไปกราบพระบาทของพระแม่องค์ธรรม ให้ได้ ต้องมีปณิธานเราต้องเชื่อมั่นว่าเราคือ บุตรของพระองค์บุตรของพระแม่องค์ธรรม บอกตัวเองเรื่อยๆคิดดีไว้เราเป็นบุตรของพระองค์ ต้องทำให้สมกับเป็นบุตรของพระมารดาสมกับเป็นพุทธบุตรสมกับเป็นฟอจิ感谢老天。